เช้าวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักเรียนสัมมาสิกขาราชธานีอโศกและปฐมอโศกได้ช่วยกันขนหน่อกล้วย เพื่อที่จะนำมาปลูก เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศกันค่ะ
ครับเดี๋ยวนะครับ
วันนี้เราเอากล้วยมาจากไหนคะพี่แล้วเราเอากล้วยมาทำอะไรบ้างคะ
กล้วยกล้วยนี้ขนมาจาก เพชรบุรีโดยโดยอาทิวติดต่อประสานงานกับเครือข่ายของอาทิวอยู่ ที่ที่ปกติอาทิวเชื่อมสัมพันธ์ไว้ตลอดคือ ที่ผ่านมาตอนที่ปฐมอโศก ที่เนินพอกินปลูกเริ่มปลูกก็ไปขอหน่อกล้วยของอาก็เอามาจากเพชรบุรีครับผม เอามาประมาณ สองพัน หน่อ สองพัน หน่อประมาณสัก สองพันสองร้อย สองพันสามร้อย โดยมี กล้วยไข่ประมาณพันหน่อแล้วก็กล้วยหอมอีกประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ก็มาลงให้บ้านลาด ก็ไม่รู้จะลงกี่สวนนะครับก็ทยอยลงไปเรื่อยเพราะว่ามันมี สองพัน แล้วก็หลายสวน ตอนนี้ก็ลงไปแล้วกล้วยไข่ เสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือกล้วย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 หอมยังไม่เรียบร้อยเดี๋ยวต้องถามดูว่าจะลงตรงไหนบ้าง ก็มีนักเรียนน้องๆบ้านลาดกับน้องๆประถมช่วยกันลงครับผมก็เขาแบ่งกลุ่มมามาช่วยกันนักเรียนมาประมาณสี่สิบครับของของปฐมอโศกครับมาสี่สิบ
มาช่วยงาน
ที่แรกตั้งใจว่าจะมาถึงวันที่สองแต่ดูท่าอาจจะได้กลับสามสิบครับเพราะว่าทางนู้นมีงานตั้งแต่ต้นต้นเดือนเลยต้องไปช่วยกันกางเต็นท์ช่วยกันเอาข้าวไปเข้าลงสีแล้วก็สีข้าวเพื่อจะแจกข้าวข้าวสารจะแจกข้าวสารช่วงวันที่ห้าครับ
จบไปแล้วนะคะกับกิจกรรมขนหน่อกล้วย เห็นถึงความร่วมแรงร่วมใจของนักเรียนถึงแม้จะต่างพุทธสถานแต่ก็สามัคคีกันช่วยกันจนเสร็จ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
สิไปนอนนาเจ้าจะมาสูนคิงสิอยู่นิ่งๆแล้วบ่ไปใส่สินอนนาสิไปนอนนาเจ้าอย่ามาสูนคิงสิอยู่นิ่งๆแล้วบ่ไปใส่สินอนนา